ร่วมงานใช่ไหมครับได้ไปร่วมกับมูลนิธินะครับ พี่โน่นี่ก็ทำบุญกับทั้งช้างใช่ไหมเราจำได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็เป็นพ่อบุญธรรมด้วยของน้องๆสัตว์มากมายเนาะ ปีนี้เราก็มาทำต้นไม้บ้างนะครับ อ่ะคุณพี่สุวิมลครับกล่าวอะไรให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอเป็นตัวแทนขององค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะคะ ที่โตโน่ช่วยทำงานให้เป็นทูตขององค์กรมา สาม ปีละนะคะ ขอให้โน่มีความสุขมากๆยิ่งยิ่งขึ้นไป ประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นทูตให้องค์กรต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะมีความสุขค่ะ
ครับเดี๋ยวจะต้องไปสุโขทัยครับไปปางช้างไปกับองค์กรนี่แหละครับ
โอเคครับและพิธีต่อไปนะครับขอเชิญแม่น้อยครับแล้วก็คุณโตโน่ครับเชิญข้างล่างครับคุณหมดประโยชน์แล้วไป
ครับ
สั้นๆเลย
มันเป็นเหมือนกับเคยดูเวลาจะต่อยมวยไหมจะมี
ยังไง
จะมีสปอนเซอร์ขึ้นมาให้ของ
อ่าอ่าให้ทองกันเสร็จไล่ลงเวที
ครับผมก็
อ่าประคองแม่ด้วย แม่พอใส่เสื้อตั้มวลาแล้วดู ดูเท่ขึ้นเยอะเลยอ่ะนะอืม ถอดไหมโน่ร้อนไหม อืม มาฮะเดี๋ยวณโอกาสนี้นะครับ
พี่โน่นะฮะพี่ใหญ่แห่งเซอร์เตอร์นะครับผมก็ โอ้ตอนนี้นะฮะ
เราเห็นแล้วแต่เขาไม่เห็น ระหว่างที่เขาถอดเสื้อไปนั่งไปนั่งหน้าที่เลยน้ำแก้วหนึ่งนั่งสบายๆใจร่มๆนะ แล้วก็ดูสิ่งนี้ เอาน้ำมาเอาน้ำมาให้พี่โตโน่เขานี่ครับ
สวัสดีครับพี่โน่นะฮะพี่ใหญ่แห่งเซอร์เตอร์นะครับผมก็โอ้ตอนนี้นะฮะวันเกิดพี่นะครับ Happy Birthday นะฮะก็ขออวยพรให้พี่มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้พี่นะฮะการงานรุ่งเรืองทุกอย่างไปด้วยดีมากๆนะครับแล้วก็ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นมาอีกนะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับพี่ใหญ่นะฮะโน่หิวโซเฮ้หิวโซเย่โย
ไม่ทำอะไรเราถึงจะจำ
อะไรของมึง
สวัสดีครับพี่โตโน่ครับผม Happy Birthday ด้วยนะครับก็ปีนี้นะ เป็นวันเกิดของพี่พี่ก็ผ่านมาค่อนข้างเยอะมากยังไงผมเป็นกำลังใจให้อยากเวลาที่มาทำเนี่ยคือแบบ ของแกเหมือนข่าวต่างๆที่ประสบพบเจอ น่าเป็นห่วงของพี่สุดนะครับยังไงก็อยู่ทางกันเสมอนะครับผมไม่เคยว่ายังไงก็ เรียกใช้ผมได้นะครับผมหรือว่าเครียดหรือว่าเพื่อนไปเที่ยวดูหนังอะไรนะครับ ที่อยากเป็นกำลังใจ ให้เพื่อนเดย์ครับผมที่ยังเป็นพี่ชายผมเสมอยังเป็นไอดอลของใจที่รักพี่น้องเสมอ ยังจำคำพูดที่ได้วันเกิดปีแรกพี่ก็บอกว่าสิ่งดีๆที่พี่ทำก็จำไปสิ่งที่ดีที่พี่ ก็ ดูแลสุขภาพด้วยพี่แล้วก็ดูแลธุรกิจพี่ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจของพี่นะ แล้วก็ผ่านไปกันตลอดไป ได้ด้วยดีนะครับขอให้ความหวังที่มากขึ้นขอให้สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตขอให้เป็นปีที่ดีของพี่อะไรที่ดีของพี่ไปด้วยดีแอร์พี่ ครับรักเหมือนเดิม
ครับผมก็เฮียนะครับเฮียโน่
ขอเสียงอีกแล้ว
เกิดนะครับขอให้เฮียมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เรื่องอะไรที่มัน ร้ายๆเรื่องอะไรที่มันกังวลใจนะครับก็ขอให้มันหมดไปนะครับกับอ่าวันเกิดปีนี้นะครับขอให้มีแต่ความสุขนะครับแล้วก็รักเฮียเสมอนะครับ
Happy Birthday นะครับพี่โน่ ขอให้พี่เนี่ยเอ่อร่ำรวย สุขภาพที่ดีร่ำรวย
เอาดมกาวมาหรือเปล่า
ความรักที่ดี
อ๋อ
ร่ำรวยเอ่อ เงินทองแล้วก็ทุกๆอย่างที่พี่หวังไว้นะครับก็ทำงานเยอะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยละกันพี่
เออ ครับ มึงก็ต้องดูแลตัวเองบ้างนะ
อยากเห็นพี่ยืนอยู่บนเวที ร้องเพลงให้กับคนที่พี่รักแบบนี้ต่อไป
อืม
ผมอยากจะบอกว่าเอ่อ
เออไหวไหมเนี่ย
ดูพี่อยู่ตลอดพี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องเสมอมานะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ในทุกๆเรื่อง
เออ ครับ
สู้ๆครับพี่มีความสุขกับวันเกิดในปีนี้ Happy Birthday ครับ
เยี่ยม
สวัสดีครับพี่โน่ ผมไม่เจอนานนะก็วันนี้เป็นวันดีๆหนึ่งวันของพี่โน่เป็นวันครบรอบวันเกิดครบ
เกลียดเสื้อมากเลย
นี่มันตกไฟหรืออะไรเนี่ย
มันดังมันดัง
นั่นแหละแล้วก็
แล้วดูมันใส่เสื้อสีชมพูแป๊ด
Happy Birthday พี่โน่ครับขอให้พี่โน่นะครับมีความสุขมากขอให้พี่เป็น
ไออีกาคาบผิด
ที่รักของทุกคนแบบนี้แล้วก็ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ ตั้งใจทำทุกอย่างเรื่องของการทำงานเรื่องของ ชีวิตประจำวันต่างๆขอให้พี่มีความสุขทุกวันแล้วกันนะครับผมก็รู้ว่าช่วงนี้ก็แบบงานเยอะพี่ก็พักผ่อนบ้างแล้วก็เรื่องของ ข่าวข่าวต่างๆก็ติดตามอยู่นะก็เป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องนะครับผมสู้ๆพี่โน่นะพี่โน่นะครับผม
ฮัลโหลสวัสดีนะฮะพี่โตโน่นะ
ครับ
Happy Birthday นะครับ พี่โน่
ครับ
ขอให้พี่ มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะ
ดูมันเก๋ามากนะท่ามัน
การงานดีๆมีแต่สุขภาพดีๆก็
เก๋ามาก กูไม่รู้เรื่องด้วย
มีแต่ข่าวดีๆนะฮะ <laughs> ก็ขอให้โชคดีทุกอย่างเลยนะ
มึงไปนอนไปนิดไป ครับ
ก็เรื่องงานไม่เป็นห่วงหรอกเรื่องนี้แบบว่า งานเยอะนะงานเยอะอยู่แล้ว แต่คนรุมให้ทำงาน
คือมึงโกรธกูเหรอที่กูงานเยอะเลยไง
นะแล้วก็ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพก็
ครับ
ดูแลตัวเองด้วย
ครับผม
นะ
ได้ได้ได้
ได้ข่าวว่าล่าสุด
หืม
เป็นอะไรนะ
รถล้ม
เป็นอะไรนะตอบสิ
รถล้มรถล้ม
ประสบอุบัติเหตุใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่รถล้มเนี่ยอืม
อืม ก็นั่นแหละดูแลตัวเองหน่อย
เข้าใจได้เลย
ทำอะไรก็ระวังอย่าผาดโผนมาก
มึงไม่โทรคุยกันวะ
สร้างกันเยอะ นะพี่นะ
อ่ารักมึงเหมือนกัน
เออ
เป็นอะไรมาไม่คุ้ม
เออ
นั่นแหละก็
จบแล้ว
ดูติดตามพี่อยู่ห่างๆอย่างห่วงเสมอเพราะว่าพี่มีเรื่องราวมีข่าวอะไรลิศรู้หมด
ครับ ได้
อ๋อ
เพราะว่าแฟนคลับพี่แท็กมาให้ลิศดูตลอดเลย
ครับ
<laughs> ก็ติดตามอยู่ห่างๆก็เป็นห่วงเนาะก็ตั้งใจทำงานด้วย
ครับ ได้
ก็พี่ก็เป็นคนเต็มที่งานแล้วแหละแต่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้มันมากขึ้นด้วยอย่าหักโหมมันมาก
ครับ ครับ
นะ
ได้ โอเค
รักเหมือนเดิม
เจอกัน น้องชายได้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 
Happy Birthday ฮะ บ๊ายบาย
เออ
เออ
คุยรู้เรื่อง
แต่นี่เซอร์ไพรส์ว่ะไม่รู้เลยว่ามี มนุษย์แฟนคลับแบ่งเป็นสองประเภท มนุษย์ทับหน้า ตาตัวเอง
เออปัตตานีเลยเหรอคะ วางระเบิดนะ
เสียงสวยมาก
เธอกลัวเหรอ
โอ้โหเล่นเป็นธรรมชาติกันทั้งสองคน สุดยอดมากเลย
แล้วตกลงเธอจะไปหรือไม่ไปล่ะ
อืม แป๊บนะคะ
เธอเอาจริงเหรอ เสี่ยงนะ ระเบิดนะ ตูมมาทีนี่มันเป็นโกโก้คันเลยนะ
แนน ก็ถ้าเกิดพวกเราทับหน้าไม่ไปอ่ะแล้วทับหลังอ่ะที่เขารอดูรูปรอดูคลิปรอดูรายงานสดของคนที่เขารักล่ะ
เออ
โอเค ไปนะเดี๋ยวขอโทรหาตัวแทนประกันแป๊บ
acting ภูมิน้องมากเลย
โอเคค่ะ
เล่นหอมน้อยตลอดเลย
พี่จิ ทับหน้าลุยประกันก็ทำละซื้อตั๋วเครื่องบินเลยค่ะ
เออ อ้าว
เย่นกแอร์ยังเป็นสายการบินและนกตัวจริงจะไม่บินได้อย่างไรอ่ะ
เฮ้ยมนว่ามีงานว่ะ ที่ขอนแก่น วันที่เท่าไหร่พี่ วันที่แปดมนดูตั๋วเครื่องบินนี่หน่อยดิ แป๊บนะเดี๋ยวเช็คให้ โอ้แพงอ่ะ ไม่ไหวอ่ะไปปะ เราต้องมีใบไฟปะวะ แล้วเอาไงอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร
เก่งนะพี่เก่งหน้าเต็มมาก
พี่มีวิธี เอ้ยเขาเรียกแล้วอ่ะไปเถอะ
อะไรอะไร โอ้โห
แค่อยากจะไปภูเขา
ใครรักไม่ทำขนาดนี้อ่ะ
ฮัลโหลแม่แม่อยู่ไหนแล้วเนี่ยหนูก็พี่มนถึงแล้วนะ
เออทำงานเพิ่งเสร็จกำลังรีบไป
ตอนนี้คนกำลังจะเหยียบหนูเลยเยอะมากไม่รู้อะไรไม่รู้จะดูเดี๋ยว
เออเออก็หาอะไรจองไปก่อนนะเดี๋ยวแม่กำลังรีบไป
โอเคแม่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
เออ
เดี๋ยวหนูจัดการของหนูเอง
ทิ้งลูกทิ้งเต้า
เออเออเออแค่นี้นะ
เออ
โทษนะคะ
จองที่
อ๋อนี่คือการจองที่
จองที่จองที่อ๋อ
โอ้ สุดยอด
มนุษย์ข้างหลังนั่งครับ
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไร